นี่ฮะ
ไม่อยากบอกซ้อมเต็มที่ ไฟที่แล้วเต็มที่ ไฟที่แล้วมันซ้อมเต็มที่
ปีหลังอย่างไม่เอาแล้ว
ดีขึ้นแล้ว หาคู่ได้เลยครับ
ซ้อมต่อซ้อม
อ่ะเสร็จแล้วบอกให้ซ้อมต่อ
เที่ยวหน้าต่อยต่อยกับยอดธง
โอ้ เสร็จแล้วบอกต่อยกับยอดธง
คู่เลยนะบอกก่อนนะ
นี่ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ชาติทวีเข้ามาขอบคุณสจกับขอบคุณสจอาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
แล้วบอกไว้นะเจอยอดธง
พี่อันพี่อันพี่อันวันนี้เป็นไงบ้างอาชีพ อาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
สจอาชีพเป็นเสร็จ
ทั้งหมดกี่หมื่นทั้งหมดห้าหมื่นทั้งหมดห้าหมื่น
เท่าไหร่พี่เจี๊ยบ
ห้าหมื่น
พี่เจี๊ยบทั้งหมดห้าหมื่นอาชีพห้าหมื่นพี่เจี๊ยบวันนี้มีเสียวยกห้าเป็นไงบ้างครับอ่าเสียยก
ทั้งหมดห้าหมื่น ห้าหมื่น ก็ ก็ธรรมดาครับเพราะว่าน้องเขาเน้นป้องกันตัวเพราะว่าคะแนนน่าจะนำอยู่ก็
อ๋อ ครับ
แต่ว่าก็ยังชนะไม่สวยเท่าไหร่อันนี้ก็น้องเขามีการเตรียมตัวน้อย
อ๋อ อื
ครับก็
มครับ
ไฟหน้าก็จะพัฒนาให้ดีกว่านี้ที่วันนี้ต้องชนะสวยๆแล้วยกห้านี่เขาไป
อืมอืม
ลงเอวนะจริงๆต้องออกข้างแต่ว่าด้วยความที่
อ๋อ ครับ
การเตรียมตัวน้อยนะก็ขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี สจโต้งปราจีนขอบคุณ เอฟ ซี พี่อันสุขุมวิทนะครับ
ครับ
ก็ไฟหน้าก็ผมว่าทางน้าเนาแล้วก็เสี่ยโบ๊ทน่าจะมีคู่ในใจอยู่แล้วนะครับก็ฝากเชียร์ไอ้ชาติทวีสจจอยปราจีนด้วยครับ
ครับ มองอนาคตน้องไงครับเพราะเสียยกใครโชคดี
เอ่อ อยู่ที่โปรโมเตอร์เลยครับอยู่ที่โปรโมเตอร์เสี่ยเบ้าไอ้เสี่ยเสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนาเห็นสมควรเลยครับ
ครับผม ครับผมที่หนึ่งวันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับอาชีพน้องเท่าไหร่
นะเสี่ยหนึ่งอ่ะ หมื่นเดียวครับอาชีพก่อนชกอาชีพก่อนชกครับ
หมื่นหนึ่งนะครับผมอ่าละครับผมวันนี้อาชีพเอ้าขอบคุณใครบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณสจต้องมาจีนพี่เจี๊ยบรันชาแล้วก็ขอบคุณหน้าสุขุมวิทครับแล้วก็ครอบครัวอันสุขุมวิททุกคนที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ครับ
เออ เออ เมื่อสักครู่นี้เสร็จน้องบอกว่าชกกับใครนะ
ยอดธงครับ
ยอดธง <laughs> ยอดธง โอเค